เพื่อนๆที่ไม่อยากฆ่าสัตว์ทั้งหลายเคยรู้สึกรำคาญ เวลาเราทำกับข้าวไปแล้วเนี่ย พวกมดเดินกันให้ว่อน ทำให้เราอ่ะกลัวน้ำมันจะกระเด็นไปทำเขาตาย กลัวมือจะปัดไปโดนเขา กลัวน้ำร้อนกระเด็นไปโดนเขา หรือกลัวการความร้อนจะทำให้เขาตายไหมคะ ถ้าสมมติว่ากลัวเรามาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ แม่ทรัพย์ใช้วิธีล่อล่อพวกมด ด้วยการเอาอาหารวางเอาไว้ ให้เขามาทาน บริเวณที่ไกลจากเตา พอล่อเขาสักแป๊บหนึ่งอ่ะ พวกเขาก็จะออกกันมาจากบ้านมดเขา แล้วก็มาทานอาหารที่เราล่อเขาไว้ ขณะเดียวกันเราก็ทำกับข้าวของเราไป อันนี้จะเอ่อข้อดีก็คือพวกพวกมดที่เคยเดินวนเวียนอยู่บริเวณเตาแล้วก็ซิงค์ของเรานั้นน่ะหายไปหมดเลย เพราะว่าเขาไปรวมอยู่ที่บุฟเฟ่อาหารของเขา พอเราทำอาหารไปได้สักพักหนึ่ง ทำอาหารเสร็จแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาทำความสะอาดแล้วก็ไล่เขาเข้าบ้าน เราก็เก็บพวกบุฟเฟ่มดไปเสียแล้วก็ทำความสะอาด โดยขณะที่ทำความสะอาดเราก็ใช้อุปกรณ์ที่แหลมๆ ไม่โดนน้ำเคาะบริเวณที่เขาทานอาหาร เคาะไปเรื่อยๆจนกระทั่งพอพอเราเคาะแล้วเนี่ย พวกมดเขาก็จะเดินกลับเข้าบ้านไป แต่ว่าคลิปนี้ใช้ได้เฉพาะกับมดดำเท่านั้นนะคะ มดแดงตัวจิ๋วอันนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ มดแดงตัวจิ๋วต้องอาศัยความสะอาดอย่างเดียว เขาก็จะมาช้า มาช้ากว่ามดดำค่ะ มดดำพอเขาได้กลิ่นอาหารเนี่ย เขาจะมาได้เร็วมากแล้วก็หลายตัวมากๆ จน จนเรา จนกระทั่งเราจำเป็นต้องทำเขาตายเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าถ้าเราทำตามคลิปนี้ เอ่อ เขาจะไม่ตายค่ะ พอเราเคาะ เคาะ เคาะ เคาะไปจนกระทั่งเขากลับเข้าบ้านแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาทำความสะอาด เราก็ทำความสะอาดให้เกลี้ยงเลย เกลี้ยง เสร็จเรียบร้อย เรียบ แต่พอเวลาผ่านไปห้านาที เรามาดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น ฝูงมดได้กลับเข้ามายังบริเวณที่เราเคยวางบุฟเฟ่มดเอาไว้ เขากลับกันมามากกว่าเดิมอีกค่ะ ทำยังไงอะทีนี้ เราก็คือถ้าเราจะไม่ฆ่าเขาอะ เราก็ทำตามเดิมเลยค่ะ เคาะไล่เขากลับเข้าบ้าน คราวนี้ค่อยทำความสะอาดใหม่อีกครั้งโดยใช้ผ้าแห้งกับน้ำยาทำความสะอาด เช็ดให้เกลี้ยง หลังจากนั้นเรามาดูกันค่ะว่า ห้านาทีแล้วเกิดอะไรขึ้น ถึงตอนนี้มดหายไปหมดแล้วค่ะ เหลือก็เฉพาะบางตัวที่เดินวนไปวนมา อันนี้มันจะไม่ทำ เราจะไม่ทำอันตรายกับมันแล้ว เพราะเราเลิกทำกับข้าว เลิกทำอาหารไปแล้ว ก็ต่างคนต่างอยู่ไป อันนี้แม่ทรัพย์ขอบอกว่าใช้ได้กับมดดำเพียง เพียงอย่างเดียวนะคะ สัตว์อื่นๆ แม่ทรัพย์ยังไม่เคยทดลองเลยค่ะ อะ ถ้าทดลองแล้วจะกลับมาในคลิปต่อๆไปค่ะ